สวัสดีนักเรียนเกรด 6 ทุกคนนะครับ พบกับ teacher คุณากร วิชา Insight Music นะครับสำหรับวันนี้ teacher นะครับจะขอทบทวนเพลง Build It Up อีกนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ teacher นะครับจะกดเปียโนเป็น backing track ไปให้เอาไว้สำหรับนักเรียนซ้อมร้องเองด้วยนะครับ ก็คือจะกดเปียโนเสียงเปล่าๆนะครับทีนี้เราไปเริ่มกันเลยนะครับ
One, two, three. ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนซอนฟาซอนซอนทีทีทีลาซอนลาซอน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 โดโดโดเรโดโดลาโดโดโดซอนซอนลาซอนฟามีเรโด Build it up, build it up, build it high. Build it up, up, up into the sky. Build it up, build it up, build it higher. Build it up, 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 up into the sky. Build it one, build up two, three and four. Are you sure you can balance some more? Build up five, build up six, seven and eight. Watch it wobble like a jelly on a plate.
เดี๋ยว teacher นะครับจะขออีกหนึ่งรอบนะครับ ให้นักเรียนร้องไปพร้อมกับ teacher เลยนะครับ
One, two, three. ซอนซอนมีซอนซอนมีซอนซอนฟาซอนซอนทีทีทีลาซอนลาซอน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 โดโดโดเรโดโดลาโดโดโดซอนซอนลาซอนฟามีเรโด Build it up, build it up, build it high. Build it up, up, up into the sky. Build it up, build it up, build it higher. Build it up, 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 up into the sky. Build it one, build up two, three and four. Are you sure you can balance some more? Build up five, build up six, seven and eight. Watch it wobble like a jelly on a plate.
ต่อไปนะครับ เดี๋ยว teacher นะครับจะกดเปียโนอย่างเดียวนะครับ เอาไว้ให้นักเรียนฝึกซ้อมร้องนะครับ กดเปียโนเปล่าๆเป็น backing track นะครับ ให้นักเรียนไว้ซ้อมร้องนะครับ One, two, three.
สำหรับใครนะครับที่ยังร้องตามไม่ทันนะครับ teacher อยากให้พวกเรานะครับ ฝึกซ้อมร้องกับ backing track ที่ teacher กดเป็นโนไว้ให้นะครับส่วนอาทิตย์นี้นะครับ การส่งงานก็เหมือนเดิมนะครับ teacher อยากให้ ส่งเป็นอัดคลิปส่งนะครับ ก็คือเปิด backing track ที่ teacher ทำไว้ให้นะครับ และ ร้องตามส่งมาให้ teacher นะครับ teacher เชื่อว่านะครับ ถ้า เราฝึกซ้อมร้องบ่อยๆนะครับ teacher เชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ